สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกในตอนที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะเสี่ยวมี่เห็นยาย่ามาหาเลยถามเธอมาที่นี่ได้ยังไงกันยาย่าตอบฉันไม่ได้ข่าวคุณเลยเลยมาดูว่าตายหรือยังยาย่าชวนเสี่ยวมีมานั่งดูการแข่งขันกับนางเอกหลังจากที่ทีมของพระเอกชนะพวกเขาก็ดีใจกันมากแล้วยาย่าก็ชวนเสี่ยวมีไปดูอพาร์ตเมนต์หลายที่ต่อหลายที่แต่เธอก็ไม่ถูกใจยาย่าถูกใจห้องหนึ่งมากแต่เสี่ยวมี่รู้สึกว่ามันแพงไปเลยขอเวลาคิดยาย่าเลยบอกให้เสี่ยวมี่นั่งลงแล้วหลับตาใช้จินตนาการดูเพื่อให้เขาผ่อนคลายยาย่าเลยเอาแผ่นมาร์กมาแปะแล้วให้คิดว่านี่เป็นบ้านของเขาจะมีอาหารอร่อยๆวางอยู่บนโต๊ะมีหมาน่ารักน่ารักนั่งอยู่บนโซฟากับคุณคุณมีความสุขไหมกลับบ้านมาก็มีเสียงเพลงเพราะๆแล้วคุณก็จะอารมณ์ดีสุดๆเสี่ยวมี่ถามแล้วใครจะเล่นดนตรีให้ผมฟังยาย่าตอบแน่นอนต้องเป็นคนที่คุณชอบสุดๆเสี่ยวมี่ลุกขึ้นมองยาย่าแล้วค่อยๆโน้มตัวไปไกลๆยาย่ารีบลืมตาถามว่าแบบนั้นน่ารักหรือเปล่าเสี่ยวมี่ตอบน่ารักน่ารักมากๆแล้วเสี่ยวมี่ก็ตกลงเช่าที่นี่เสี่ยวมี่บอกยาย่าว่าเดี๋ยวเธอจะเลี้ยงมื้อเย็นยาย่าบอกไม่เป็นไรฉันเป็นห่วงนางเอกเพราะพระเอกทำร้ายจิตใจเธออยู่เรื่อยยาย่าเห็นตัวการ์ตูนที่นางเอกทำไว้ก็คิดได้เราต้องทำให้พระเอกเสียใจบ้างเลยเอาเสื้อที่พระเอกเคยให้นางเอกมาถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์ว่าไร้ประโยชน์เอาไปทิ้งละพระเอกเห็นก็ถึงกับเศร้าเดินขึ้นลงบันไดเลื่อนอยู่หลายรอบและคิดถึงตอนที่เขากับนางเอกเคยเดทด้วยกันเป็นครั้งแรกพระเอกมานั่งฟังเพลงไปก็คิดถึงนางเอกไป อู่ไปเห็นพระเอกซื้อของมาเยอะเลยถามพระเอกบอกว่านั่นเป็นของขวัญบอกเลิกสำหรับนางเอกทำเอาเขาถึงกับงงและหัวเราะพระเอกถามว่านายหัวเราะทำไมเขาบอกว่าพอมีแฟนแล้วพี่ใช้เงินเยอะชะมัดตอนคบกันพี่ก็ให้สร้อยโบราณแล้วตอนนี้ก็ยังมีของขวัญบอกเลิกอีกพระเอกเลยถามนั่นเป็นสิ่งที่ผู้ชายควรทำไม่ใช่หรอเขาพยักหน้าพระเอกกลับมาก็เจอกับเสี่ยวมี่ที่มารออยู่เสี่ยวมี่บอกว่าเขาจะยังไม่กลับบ้านจะอยู่ที่นี่ต่อผมเช่าอพาร์ตเมนต์ไว้แล้วยาย่าช่วยหานะพระเอกเลยแซวแฟนคลับนายนี่ดีกับนายจังนะเสี่ยวมี่ขอบใจที่นางเอกมาช่วยทำความสะอาดห้องให้และบอกนางเอกว่าพระเอกนั้นนิสัยเสียหมอนี่ไว้ใจไม่ได้โดยเฉพาะคำพูดอย่าไปเชื่อเขาเชียวนางเอกตอบแบบเศร้าๆฉันรู้ว่าเขาไม่ได้ชอบฉันจริงๆแต่เขาก็นิสัยดีนะเสี่ยวมี่รีบบอกเขาชอบเธอแต่เขาไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรักมากนักเชื่อฉันเถอะเขาชอบเธอมากด้วยเสี่ยวมี่รู้ว่าพระเอกมาถึงแล้วเลยแกล้งให้นางเอกช่วยเปิดประตูให้ นางเอกลงมาเห็นพระเอกยืนอยู่ก็หันหลังกลับแต่ก็จำได้ว่าเสี่ยวมี่ขอร้องเลยจำใจโบกมือทักทายแล้วเปิดประตูให้แต่ก็เปิดไม่ออกพระเอกเลยบอกให้เธอหลบไปแล้วดึงประตูออกนางเอกขอโทษฉันนึกว่าประตูเป็นแบบดึงทั้งสองคุยกันสักพักโอเฉียงก็เข้ามาทักอ้าวเจ๊ใหญ่มาพาเราขึ้นไปหรอพระเอกทำหน้าเข้มอย่าเรียกเธอแบบนั้นโอเฉียงเลยแกล้งล้อฉันจำคนผิดด้วยง่ายกันนะโอเฉียงเข้าไปมองนางเอกไกลๆไม่ผิดหรอกเนาะเจ๊ใหญ่น่ารักเบอร์นี้จะจำผิดได้ยังไงกันนางเอกบอกให้ทั้งสองขึ้นไปส่วนเธอจะรอคนอื่นๆพระเอกบอกเสี่ยวมีฉันมีอั่งเปามาให้ฉลองบ้านใหม่ยาย่าถามหานางเอกพระเอกหันไปถามโอเฉียงเธอไม่ได้ขึ้นมากับนายหรอโอเฉียงเลยพูดก็นายดุเธอแบบไร้เหตุผลเธอเลยยืนเศร้าอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นมายาย่าถามพระเอกคุณดุเธอทำไมอีกเธอยังเศร้าอยู่นะเสี่ยวมี่บอกพระเอกนางเอกเป็นแขกของผมถ้าดุเธออีกทีแล้วก็ผมจับพี่โยนลงไปข้างล่างแน่พระเอกปฏิเสธฉันเปล่าทำสักหน่อยนางเอกพาโซโลกับเสี่ยวไอ้ขึ้นมาโซโลให้อั่งเปาพร้อมกับซื้อของขวัญให้เยอะแยะเสี่ยวไอ้ถามนางเอกพี่คิดยังไงกับพ่อหนูเขาพอจะเป็นแฟนพี่ได้ไหมทำเอานางเอกเขินรีบขอตัวไปซูเปอร์มาร์เก็ตเสี่ยวมี่คิดแผนบางอย่างได้เลยสั่งซื้อของเพียบทั้งน้ำทั้งข้าวสารจนพระเอกทนไม่ไหวเธอจะแบกกลับมาหมดได้ยังไงเสี่ยวมี่ได้โอกาสรีบบอกงั้นก็ตามเธอไปสิพระเอกเลยต้องไปเป็นเพื่อนนางเอกนางเอกเห็นพระเอกซื้อขนมมาเยอะเลยถามคุณชอบอาหารพวกนี้เหมือนกันหรอพระเอกตอบฉันจำได้ว่าคราวก่อนเธอซื้อความจำฉันดีนะมันช่วยได้เมื่อกลับมาถึงพระเอกก็บอกกับทุกคนว่าเขาคงไม่ได้ช่วยขนพอดีเกิดเรื่องที่สโมสรเสี่ยวมี่เลยแกล้งบอกว่าผมเจ็บข้อมือพระเอกเลยต้องช่วยขนไปนางเอกถามพระเอกว่าจะอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนไหมพระเอกตอบคงไม่ได้นางเอกบอกงั้นไม่เป็นไรแต่อย่าลืมกินข้าวกินปลาอย่าอดเชียวพระเอกเอาของขวัญที่ซื้อมาให้นางเอกนางเอกขอบคุณและชวนพระเอกกินข้าวอีกครั้งทุกคนไม่อยากให้คุณกลับนางเอกเห็นพระเอกนิ่งเลยบอกว่าฉันจะขึ้นไปก่อนถ้าอยากขึ้นมาก็ตามมานะพวกเราจะรอนางเอกเห็นพระเอกยืนเหมือนจะขึ้นมาเลยรีบลงไป แต่พระเอกก็เดินกลับไปขึ้นรถนางเอกมองด้วยความเศร้าแล้วแกล้งพูดเบาๆดูแลตัวเองด้วยนะพระเอกก็กลับมานั่งเศร้าคิดถึงคำพูดของแม่นางเอกเลยส่งข้อความไปบอกเสี่ยวมีว่าเขาจะไม่ขึ้นไป ยาย่าเห็นนางเอกขึ้นไปคนเดียวเลยลงมาหาพระเอกและต่อว่านางเอกดีกับคุณจะตายช่วยดีกับเธอบ้างสักนิดไม่ได้หรอยาย่าบอกให้พระเอกเอาโทรศัพท์ออกมาฉันมีอะไรจะให้ดูยาย่าบอกว่าเว็บไซต์หลักของ เค แอนด์ เค หน้าตายังกับเด็กประถมนางเอกออกแบบให้ใหม่จับสุดๆเธอออกเงินค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์เองด้วยดูมันให้เต็มตานะดูเสร็จก็ขึ้นไปซะนางเอกอดนอนตั้งหลายคืนเพื่อทำเว็บไซต์ให้เสร็จเธอน่าสงสารมากแล้วนี่คุณยังไม่กินข้าวกับเธออีกเธอต้องเศร้ามากแน่ๆถ้าคุณชอบเธอก็อย่าทรมานเธออีกเลยพระเอกเปิดดูก็ถึงกับเศร้านางเอกก็รอพระเอกด้วยความเสียใจ พระเอกนั่งดูคลิปก็เหมือนนางเอกมาพูดอยู่ไกลๆมองไปตรงไหนก็เห็นแต่หน้านางเอกขณะที่ทุกคนกำลังเลี้ยงฉลองให้เสี่ยวมีนางเอกก็ได้แต่นั่งเศร้ายาย่าเลยบอกนางเอกว่าเธอต้องไปโรงพยาบาลแล้ววันนี้แม่รุ่นพี่มีผ่าตัดนี่นางเอกเลยขอตัวออกไป นางเอกเห็นรุ่นพี่ก็รีบเข้าไปถามการผ่าตัดเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีไหมรุ่นพี่ตอบเป็นไปได้ด้วยดีเพราะพ่อเธอเลยแล้วรุ่นพี่แล้วก็ชวนนางเอกไปหาอะไรดื่มนางเอกก็ตอบตกลงรุ่นพี่ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆนางเอกคิดว่ารุ่นพี่เป็นห่วงแม่เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงคืนนี้พ่อฉันขึ้นเวรไม่มีปัญหาแน่นอนขณะที่รุ่นพี่จะบอกความในใจที่มีต่อนางเอกพระเอกที่ยืนฟังอยู่นานก็เข้ามาตบบ่าแล้วถามไหนบอกว่าอยากไปหาอะไรดื่มนางเอกก็ดีใจถามว่าคุณมาทำอะไรรุ่นพี่ทักทายสวัสดีครับพระเอกทำหน้าดุบอกว่าไม่ต้องตีสนิทนางเอกบอกรุ่นพี่เขาไม่ใช่พี่ชายฉันครอบครัวเราสนิทกันพระเอกทำหน้าเซ็งแล้วชวนทุกคนไปหาอะไรกินรุ่นพี่เข้ามาจับแขนนางเอกบอกว่าไปกันทำเอาพระเอกหึงรีบจับมือรุ่นพี่ออกจากนางเอกฉันบอกหรอว่าฉันจะไม่ไปด้วยนางเอกดีใจรีบเดินตามไปทันทีรุ่นพี่เลื่อนเก้าอี้หวังจะได้นั่งใกล้ๆนางเอกแต่พระเอกก็เข้ามาแทนพร้อมกับบอกขอบคุณรุ่นพี่เลยต้องไปนั่งอีกฝั่งนางเอกรู้สึกอึดอัดตกลงเขาคิดจะทำอะไรกันแน่นะรุ่นพี่รินน้ำให้พระเอกก็แย่งดื่มซะงั้นรุ่นพี่บอกจะเลี้ยงข้าวนางเอกพระเอกก็แกล้งสั่งแต่ของแพงๆมากินทำเอารุ่นพี่ถึงกับหน้าจ๋อยนางเอกเลยต้องคิดหาทางจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดพระเอกเห็นนางเอกดูเป็นกังวลเลยนึกในใจอย่าคิดว่าจะไล่ฉันไปได้ล่ะนางเอกถามพระเอกคุณบอกว่าจะกลับสโมสรไม่ใช่หรอพระเอกตอบฉันเพิ่งนึกได้ฉันต้องมาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลเหมือนกันนางเอกกับรุ่นพี่พยายามถามว่าใครพระเอกเลยจ้องหน้านางเอกเพื่อบอกไป นางเอกเลยต้องหันไปบอกรุ่นพี่ว่าพ่อบอกว่าต้องมีคนคอยเฝ้าอาการคุณป้าตลอดรุ่นพี่ออกมาสักพักแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นคงไม่ดีแน่พระเอกก็นั่งอมยิ้มอย่างผู้ชนะและแกล้งบอกให้รุ่นพี่จ่ายค่าอาหารด้วยแต่เห็นรุ่นพี่หน้าจ่อยก็บอกว่าล้อเล่นเดี๋ยวฉันจ่ายเองรีบไปเถอะนางเอกเล่าว่าบ้านรุ่นพี่เป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเขาน่าสงสารมากพระเอกทำหน้าเศร้าแล้วเล่าว่าพ่อแม่ฉันตายตั้งแต่ฉันเด็กๆแม่เลี้ยงเป็นคนเลี้ยงฉันมาครั้งนี้ฉันกลับไปนอร์เวย์แม่เลี้ยงฉันแต่งงานใหม่ตอนนี้เหลือแค่ฉันกับปู่จากนั้นพระเอกก็เริ่มดราม่าและเล่าว่าก่อนเขาจะมาตั้งสโมสรเขาลำบากกันมามากและต้องต่อสู้เพื่อผลงานที่ดีแต่สุดท้ายมันก็พังลงและถามว่าดูน่าสงสารไหมเธอคิดว่าฉันน่าสงสารไหมล่ะจากนั้นพระเอกก็นั่งเศร้านางเอกสงสารรีบปลอบใจว่าไม่เป็นไรอย่าเศร้าเลยนะคุณยังมีทีม เค เอ็น เค และฉันอยู่ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป พระเอกแอบหัวเราะเบาๆเด็กนี่หลอกง่ายชะมัดพอโดนนางเอกถามว่าหัวเราะอะไรก็แกล้งบอกว่าฝืนหัวเราะด้านยายากับเสี่ยวมี่ก็ช่วยกันเก็บกวาดห้องและคุยกันกระหนุงกระหนิงพระเอกถามถึงเรื่องภาพบนโซเชียลฉันอยากรู้ว่านางเอกรีบบอกฉันไม่ได้โพสต์ยาย่าเป็นคนโพสต์พอฉันรู้ก็รีบลบเสื้อตัวนั้นสำคัญกับฉันมากฉันไม่โพสต์แบบนั้นหรอกนางเอกพูดกับพระเอกเราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ดีนะจะได้สนิทกันมากขึ้นคราวหน้าถ้ามีโอกาสเรามาใช้เวลากันแบบนี้ได้ไหมพระเอกบอกที่จริงหลายวันมานี้ฉันไม่สบายใจมากมีบางคำฉันเสียใจที่พูดออกไปนางเอกหัวเราะคุณไม่สบายใจเพราะฉันใช่ไหมงั้นตอนนี้ฉันมีความสุขมากค่ะแล้วจู่ๆก็มีเสียงดนตรีดังขึ้นพระเอกเลยคว้ามือนางเอกมาเต้นด้วยกันจากนั้นทั้งสองก็เต้นกันอย่างมีความสุขส่วนยาย่าก็มีความสุขมากเมื่อเสี่ยวมี่บอกให้เลิกเรียกว่าไอดอลแล้วให้เรียกว่าพี่เสี่ยวมี่แทนทำเอายาย่าเขินกลับมาห้องนางเอกกับยาย่าก็มานั่งยิ้มหวานยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนนางเอกแซวยาย่าว่าวันนี้ใครมาหาเธอที่หอยาย่าเลยเฉยเฉยก็รอปภไงยาย่าถามนางเอกเธอก้าวหน้าหรือว่ารุ่นพี่สารภาพรักเธอล่ะนางเอกรีบถามรุ่นพี่อะไรฉันจะคบกับรุ่นพี่ได้ยังไงทำให้ยาย่าจับได้ว่านางเอกดีกับพระเอกแล้วจากนั้นยาย่าก็เข้ามาถ่ายรูปตอนที่นางเอกมีความสุขด้านพระเอกก็อารมณ์ดีจนปู่ถามว่าได้รางวัลมาหรอทำให้พระเอกคิดถึงเรื่องราวตอนที่เต้นรำกับนางเอกและบอกปู่ไปว่าก็เกือบดีนะผู้จัดการเข้ามาคุยกับโซโลเรื่องที่เธอจะพาเสี่ยวอ้ายไปนอร์เวย์ด้วยส่วนโซโลก็เข้าใจให้ลูกสาวอยู่กับแม่มาเหมาะกว่าแต่พอเขาไปคุยกับเสี่ยวอ้ายเธอก็ปฏิเสธและแอบหนีออกจากบ้านเสี่ยวอ้ายมาหานางเอกและบอกว่าเธอรู้สึกว่าพ่อรักเธอน้อยลงตั้งแต่แม่กลับมานางเอกบอกโซโลกับพระเอกว่าเสี่ยวอ้ายไม่ยอมออกมาพบนางเอกกับพระเอกออกมาข้างนอกเพื่อให้ลูกได้พูดคุยกันนางเอกคุยกับพระเอกสมัยนี้เลี้ยงลูกยากเนาะไม่ใช่แค่คลอดออกมาแต่ต้องเลี้ยงดูรับผิดชอบการศึกษาพวกเขาด้วยไม่ว่ายังไงถ้าฉันมีลูกฉันจะต้องเป็นแม่ที่ดีแน่ๆพระเอกมองหน้าบอกว่าฉันรู้นางเอกถามรู้อะไรคะใช่เรื่องของคุณที่ไหนทำเอาพระเอกยืนหน้านิ่งไม่นานทั้งสองก็ได้ยินเสี่ยวอายกับพ่อทะเลาะกันเลยรีบไปดูเสี่ยวอ้ายเสียใจคิดว่าพ่อไม่ต้องการเธอนางเอกเลยขอให้เสี่ยวอ้ายอยู่กับฉันสักสองวันได้ไหมพอใจเย็นลงค่อยพาเธอกลับไป นางเอกค่อยปลอบใจจนเสี่ยวอ้ายหยุดร้องพระเอกรู้ว่าโซโลเสียใจที่ต้องให้ลูกไปอยู่กับแม่แล้วจะแกล้งใจดีทำไมบางครั้งนายก็ควรฟังลูกบ้างนะโซโลบอกฉันไม่ได้ทำเป็นใจดีแต่ลูกเป็นผู้หญิงมีหลายอย่างที่พ่ออย่างฉันช่วยเธอไม่ได้ฉันไม่มีเวลาอยู่กับลูกฉันสงสารลูกลูกอยู่กับแม่น่าจะดีกว่าหลังจากโซโลกลับไปเอกก็โทรบอกให้นางเอกพาเสี่ยวอ้ายออกไปเจอเขา นางเอกรู้ว่าพระเอกอยากคุยกับเสี่ยวอ้ายสองคนเลยบอกว่าอย่าดุเธอนักล่ะพระเอกพูดคิดว่าฉันเป็นหัวหน้าทีมมาได้ยังไงตั้งหลายปีไปเถอะพระเอกโดนเสี่ยวอ้ายแซวคุณดุจะตายไม่รู้นางเอกชอบคุณตรงไหนถ้าเป็นหนูถึงให้ฟรีก็ไม่เอาทำเอาพระเอกเคืองบอกว่าอวดดีจังนะเสี่ยวอ้ายถามว่าทำไมพ่อแม่เธอถึงเลิกกันพระเอกเลยเล่าว่าเมื่อก่อนพวกเขาเคยแข่ง ซี ที เอฟ ด้วยกันและเกิดมีใจให้กันหลังจากนั้นสองปีต่อมาแม่ของเธอก็อุ้มเธอมาหาโซโลและตอนนั้นโซโลก็ชอบพออยู่กับไอฉิงตอนที่พวกเขาเลิกกันโซโลไม่รู้ว่าแม่ของเธอท้องเธออยู่แม่ของเธอบอกกับโซโลว่าตอนนั้นเธอไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเพราะลูกไม่สบายมีปัญหาด้านการได้ยินเธอไม่มีเงินพาลูกไปหาหมอโซโลยอมรับเธอเป็นลูกทำให้ไอ้ฉิงโกรธมากจนออกจากทีมไปเสี่ยวไอ้ถามพระเอกพ่อเลือกหนูและยอมทิ้งทีมหรอพระเอกตอบใช่เสี่ยวไอ้ถามเพราะแบบนั้นคุณถึงได้เกลียดพ่อหนูพระเอกก็ตอบว่าใช่เสี่ยวไอ้บอกพ่อของหนูเขาเป็นพ่อที่ดีนะพระเอกบอกแต่เขาไม่ใช่หัวหน้าทีมที่ดีรู้ไหมว่ายุคทองคืออะไรนักแข่งมือโปรคนหนึ่งต้องเสียช่วงเวลาขาขึ้นของเขาไปตั้งหลายปีเสี่ยวอ้ายถามคุณฝังใจมากเลยใช่ไหมพระเอกไม่ตอบได้แต่ทำมาดนิ่งเสี่ยวอ้ายบอกถ้าคิดในมุมของคุณพ่อก็อาจจะทำให้เพื่อนผิดหวังจริงๆแต่ถ้าคิดในมุมของหนูหนูน่าสงสารมากเลยนะตอนนั้นหนูยังเด็กแถมพิการอีกพ่อคงทิ้งหนูไม่ลงหรอกพระเอกเดินเข้ามานั่งใกล้ๆนางเอกจนเธอตกใจพระเอกบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เธอไม่สนใจฉันนางเอกตอบฉันกำลังมองสองคนนั้นอยู่คิดว่าสองคนนั้นคุยอะไรกันผลจะออกมาเป็นยังไงผู้จัดการอธิบายจนเสี่ยวอายเข้าใจทุกอย่างนางเอกถามพระเอกเสี่ยวอ้ายคงรักโซโลมากโซโลเองก็คงเหมือนกันพระเอกทำมาดเข้มไปถามเขาสิฉันจะไปรู้ได้ยังไงนางเอกเลยต่อว่าพูดดีๆบ้างไม่ได้หรอคุณมาเพื่อช่วยโซโลเกลี้ยกล่อมลูกสาวแต่ปั้นหน้านิ่งทำหน้าเฉยชามันไม่ใยดีที่จริงลึกๆคุณก็ให้อภัยโซโลมาตั้งนานแล้วใช่ไหมพระเอกได้ดีดหน้าผากไปหนึ่งทีแล้วบอกจะพูดมากไปแล้วนะนางเอกถามตอบแทนกันแบบนี้หรอพระเอกยื่นหน้าเข้ามาไกลๆแล้วอยากให้ตอบแทนแบบไหนล่ะทำเอานางเอกถึงกับพูดไม่ออกได้แต่นั่งเขินทำตาปริบๆพระเอกพาเสี่ยวอ้ายมาส่งก่อนลงจากรถเสี่ยวอ้ายบอกนางเอกว่าระหว่างที่เขากำลังเศร้าและอ่อนไหวรีบจับเขาให้อยู่หมัดเลยนะคะแถมยังไปพูดกับพระเอกพอหนูมีลูกโตขนาดนี้แล้วคุณยังโสดอยู่เลยไม่อายบ้างหรอแล้วเสี่ยวอ้ายก็ขอบคุณแม่ที่หวังดีกับเธอและบอกกับแม่ว่าถ้าหนูอยากไปเที่ยวหนูจะบอกคุณเองแล้วเสี่ยวอ้ายก็เข้ามากอดแม่ของเธอโซโลดีใจที่ลูกกลับมา พระเอกเล่าให้นางเอกฟังว่าแถวนี้เมื่อก่อนสภาพแย่มากเพราะฝนตกจะเป็นโคลนเต็มไปหมดโซโลจะให้อ้ายฉิงขี่หลังต้นกลับหอโคลนจะได้ไม่เลอะรองเท้านางเอกถามสองคนนั้นเขารู้จักกันได้ยังไงหรอพระเอกตอบเพราะอ้ายฉิงเห็นโซโลที่ร้านอินเทอร์เน็ตก็ตกหลุมรักเลยนางเอกบอกเหมือนฉันแหละพระเอกถามเหมือนยังไงตอนนั้นโซโลกับผู้จัดการเลิกกันยังไม่ถึงหกเดือนยังทำใจไม่ได้ด้วยซ้ำฉันไม่ใช่แบบนั้นนางเอกได้ฟังก็ถึงกับอมยิ้มพระเอกกลับมาเอาของที่บ้านเห็นนางเอกหน้าเศร้าเลยถามว่าเป็นอะไรอยากเข้ามาไหมล่ะนางเอกตอบไม่ล่ะถ้าเข้าไปปู่อาจจะเข้าใจผิดพระเอกถามเข้าใจผิดว่ายังไงนางเอกตอบคุณก็รู้เราจะหลอกคนอื่นต่อไปไม่ได้โดยเฉพาะปู่ของคุณพระเอกเลยบอกงั้นก็ไม่ต้องหลอกปู่นางเอกบอกว่าท่านดีใจที่เห็นสองคนกลับมาด้วยกันนางเอกตอบหนูก็ดีใจที่ได้เจอปู่พระเอกเอาน้ำผลไม้มาให้นางเอกปู่เลยบอกให้ทั้งสองเอาไปดื่มด้วยกันข้างบนแล้วขึ้นไปดูหนังบนห้องพระเอกก็เข้าใจกำลังจะพานางเอกขึ้นไปปู่ก็พูดว่าแมวตัวนั้นกลับไปอยู่สโมสรแล้วทำไมเก็บอาหารแมวไว้ที่บ้านเยอะนักนะเอาไปสโมสรสินางเอกได้ยินก็แอบดีใจแมวยังอยู่กับเขาสินะนางเอกถามพระเอกคุณไม่ได้ยกแมวให้คนอื่นแล้วโกหกฉันทำไมพระเอกตอบวันนั้นฉันอารมณ์ไม่ดีก็พูดไปอย่างนั้นแหละนางเอกเลยถามวันนั้นฉันทำอะไรให้คุณอารมณ์ไม่ดีหรอคะพระเอกเลยบอกแค่ว่าบางเรื่องเธอไม่ต้องรู้ก็ได้นางเอกถามแล้วเรื่องนัดดูตัวที่เมืองนอกล่ะพระเอกตอบตอนนั้นฉันโกหกฉันไปประชุมศูนย์ใหญ่ที่นอร์เวย์แล้วก็ไปเยี่ยมแม่เลี้ยงนางเอกได้ฟังก็ดีใจมาก นางเอกเห็นพระเอกเก็บข้าวของเลยถามว่าเก็บทำไมพระเอกบอกว่าผู้จัดการฉันกลับไปนอร์เวย์แล้วฉันเลยต้องดูแลการแข่งขันเองคงไม่ได้กลับมาบ่อยๆนางเอกถามแล้วคุณปู่ล่ะพระเอกเลยตอบว่าอีกสองวันปู่ก็กลับแล้วนางเอกถามอยากให้ช่วยไหมพระเอกก็ตอบว่าไม่ต้องนางเอกแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วจะมาปอกผลไม้ให้ปู่พระเอกเห็นนางเอกทำไม่ค่อยถนัดเลยบอกให้เอามาเดี๋ยวฉันปอกเองปู่บอกนางเอกว่าท่านกลับไปคราวนี้คงไม่ได้กลับมาอีกต่อไปถ้าฉันอยากเจอหนูควรทำยังไงดีนะนางเอกกำลังจะตอบปู่แต่พระเอกกลับตอบแทนว่าถ้าเราว่างเมื่อไหร่ผมจะพาเธอไปเยี่ยมปู่ปู่ได้ยินก็รีบบอกว่าอย่าผิดสัญญานะพระเอกบอกขึ้นอยู่กับเธอว่าว่างไหมนางเอกรีบตอบฉันว่างตลอดแหละพระเอกได้ยินก็นั่งอมยิ้มนางเอกถามว่าเมื่อไหร่จะพาฉันไปดูแมวพระเอกบอกว่าอีกสักสองสามวันแล้วกันขออาบน้ำให้เจ้าหมึกน้อยก่อนแล้วฉันจะให้เธอเจอนางเอกพูดนั่นมันชื่อในเน็ตของฉันนี่คุณเอาชื่อฉันมาตั้งให้มันได้ยังไงกันพระเอกบอกชื่อเธอคือหนูน้อยหมึกส่วนมันชื่อหมึกน้อยไม่เห็นเหมือนกันตรงไหน นางเอกบอกมันเป็นแมวคงไม่ชินกับชื่อนี้คุณลองนึกหาชื่ออื่นสิพระเอกทำหน้าดุนึกอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้งั้นหรอเธอชอบไหมล่ะถ้าฉันเรียกเธอว่าถงชานเหยียนนางเอกหัวเราะถงชานเหยียนหรอก็คงดีนะจากนั้นก็ยิ้มอย่างมีความสุขกลับมาห้องนางเอกก็แต่นั่งยิ้มจนยาย่าแซวนางเอกถามยาย่าว่าเราเลิกกันมาสองรอบแล้วเธอว่าเราจะมาคบกันไหมยาย่าตอบเธอสองคนน่ะหรอแบบนั้นมันไม่ใช่เลิกกันหรอกพวกเธอก็แค่เล่นละครเท่านั้นนางเอกบอกแต่แม่ฉันไม่ชอบเขาเอาซะเลยยาย่าเลยแนะนำว่าเธอต้องหาโอกาสให้พวกเขาได้รู้จักกันพระเอกเป็นคนที่มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ภายในเราต้องรู้จักเขาก่อนถึงจะได้รู้เรื่องนั้นวันต่อมานางเอกก็พูดกับแม่ว่ารู้หรือเปล่าคุณปู่จะกลับไปแล้วแม่เลยดุทำไมยังติดต่อกับเจ้านั่นอยู่อีกนางเอกบอกเราเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆแต่ที่หนูจะบอกคือคุณปู่ท่านแก่มากแล้วกลับไปคราวนี้อาจจะไม่ได้กลับมาอีกมันเหมาะหรอคะที่จะไม่ไปเยี่ยมท่านสักหน่อยคุณปู่น่าสงสารตั้งแต่ท่านกลับมายังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเกิดเลยทำไมเราไม่พาท่านกลับไปเยี่ยมบ้านล่ะคะแม่ย่อมตกลงและโทรไปชวนคุณปู่ทำให้นางเอกดีใจมากนางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนพ่อสงสัยวันรุ่งขึ้นพระเอกกับปู่ก็มาตามนัดปู่บอกให้พระเอกไปชวนนางเอกมานั่งรถคันนี้ด้วยกันพระเอกลงไปทักทายพ่อกับแม่นางเอกแล้วบอกอย่างสุภาพว่ารถดูแน่นไปแบ่งใครมานั่งรถผมบ้างดีไหมนางเอกรีบอาสาจะไปเองแต่ก็โดนแม่ขัดขาบอกให้โต้หนานไปแทนพอนางเอกถามพระเอกไม่รู้ทางไปโซโจใช่ไหมงั้นขับรถตามฉันมาพระเอกตอบได้ครับพระเอกบอกพ่อด้วยความเป็นห่วงขับช้าๆนะครับฝนมันตกทำเอาพ่อหันไปคุยกับแม่ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่าพระเอกก็มารยาทดีเหมือนกันขณะที่ปู่เดินไปเข้าห้องน้ำปู่ก็พยายามพูดกับแม่นางเอกว่าพระเอกน่าสงสารเพราะพ่อแม่ของเขาจากไปตั้งแต่ยังเด็กแม่เลี้ยงก็แต่งงานใหม่นางเอกซื้อน้ำมาให้ปู่และซื้อไอศครีมให้พระเอกพระเอกก็ดีใจแกะเสร็จก็ยื่นให้นางเอกแต่โต้หนานก็กลับมาแย่งไปกินหน้าตาเฉยปู่อยากให้พระเอกกับนางเอกได้คุยกันเลยบอกให้โต้หนานพาท่านไปล้างมือพระเอกเห็นก็อมยิ้มเบาๆปู่ช่างรู้ใจจริงๆจากนั้นทั้งสองก็เดินคุยกันพระเอกเห็นแดดร้อนก็เอามือมาบังหน้าให้นางเอกทำเอานางเอกยิ้มอย่างมีความสุขญาติญาติต่างพากันมาต้อนรับปู่กับทุกคนปู่บอกให้พระเอกทักทายคุณย่าย่าถามพระเอกว่าอายุเท่าไหร่แล้วเธอดูแก่กว่าคนอื่นนิดหน่อยนะมีลูกมีเต้าหรือยังล่ะทำเอาทุกคนถึงกับเงียบกริบปู่เลยบอกว่าลูกเต้าอะไรกันเจ้านี่ยังไม่แต่งงานด้วยซ้ำพระเอกขอตัวออกไป พระเอกกับนางเอกจะเข้าไปช่วยน้องสาวแต่เธอบอกให้ทั้งสองไปเดินเล่นแทนพระเอกถามนางเอกว่าเคยมาที่นี่ไหมนางเอกตอบน่าจะเคยมาตอนเด็กๆถ้าเกิดแม่ไม่บอกฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าครอบครัวเราสองคนมาจากภูมิลำเนาเดียวกันพระเอกถามเธอตั้งใจจะบอกอะไรฟ้าส่งเราให้มาเจอกันงั้นหรอห่างไกลแค่ไหนแต่พรหมลิขิตก็พามาให้เจอกันมิเช่นนั้นเราคงไม่ได้รู้จักและเจอหน้ากันพวกคุณลุงเห็นพระเอกเดินออกมาก็ชวนกันเล่นหมากรุกพระเอกเล่นชนะทุกตานางเอกเลยแอบถ่ายรูปไว้พระเอกเอาชนะจนได้น้ำส้มที่พวกคุณลุงเล่นพนันกันมาเยอะแยะนางเอกเอารูปที่เธอถ่ายไว้ตอนที่พระเอกดื่มน้ำส้มและบอกให้ดูข้างขวดที่เขียนว่าแฟนหนุ่มคนปัจจุบันพระเอกก็อมยิ้มอย่างมีความสุขนางเอกได้ยินเด็กเล่นกีตาร์อยู่ก็พูดว่าผู้ชายเล่นกีตาร์มีเสน่ห์สุดๆพระเอกไม่รอช้าพานางเอกมานั่งเรือพร้อมกับร้องเพลงและเล่นกีตาร์ให้ฟังนางเอกฟังจบก็ปรบมือให้และขอให้ร้องให้ฟังอีกสักเพลงพระเอกก็ร้องให้ฟังนางเอกนั่งปรบมือและช่วยร้องคลอเบาๆนางเอกชวนพระเอกกลับพระเอกเลยบอกให้นางเอกกลับไปก่อนเดี๋ยวพวกผู้ใหญ่จะเข้าใจผิดพระเอกเห็นตุ๊กตาน่ารักเลยซื้อกลับมาพระเอกไลน์บอกนางเอกฉันลืมของบางอย่างไว้ในกระเป๋าเธอถ้าว่างแล้วเอามาคืนด้วยนะนางเอกเปิดดูก็ตกใจเมื่อเห็นตุ๊กตาเด้งขึ้นมาหน้าตามันเหมือนเจ้าหมึกน้อยเลยส่วนพระเอกก็นั่งเล่นกับเจ้าหมึกน้อยอย่างมีความสุขปู่เตรียมตัวกลับไปนอร์เวย์ก่อนกลับปู่ถามพระเอกว่าช่วงนี้ของปีหน้าแกแต่งงานได้ไหมพระเอกตอบเราเพิ่งคบกันได้ไม่นานแล้วเธอยังเด็กด้วยทำให้ปู่ขัดใจบอกมาว่าแกอยากแต่งไหมพระเอกตอบอยากแต่งครับพอใจหรือยังปู่บอกพระเอกว่านางเอกดีต่อแกที่สุดพระเอกตอบผมรู้แล้วทำให้ปู่ยิ้มอย่างมีความสุขขณะที่พระเอกกำลังรอปู่อยู่หน้าห้องน้ำนางเอกก็ไล่มาบอกว่าฉันก็อยากไปส่งคุณปู่เหมือนกันแต่วันนี้ต้องคุมสอบเลยไปไม่ได้คุณต้องรักษาสัญญาและพาฉันไปเยี่ยมคุณปู่ที่นอร์เวย์นะพระเอกเลยรีบบอกฉันว่าจะชวนเธอไปเยี่ยมท่านอยู่ตอนช่วงปิดเทอมหน้าร้อนทำให้นางเอกดีใจมากแล้วเรื่องราวของพวกเขาสองคนจะเป็นอย่างไรรอติดตามชมในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ